คุณรู้ไหมครับว่านี่คือตัวอะไร และอีกอย่างเสียงมันเป็นแบบนี้จริงเหรอ ทำไมไปไปมาๆช่องผมมันชักจะเข้าใกล้คำว่าสวนสัตว์ออนไลน์เข้าไปทุกทีวะ สัตว์ในหนังเรื่องนี้พูดไม่ได้ แต่พวกมันฆ่าคุณได้ถ้าคิดจะเข้าไปบุกบ้านมัน สวัสดีครับ You don't know me ขอเชิญพบกับหนังที่ว่าด้วยเรื่องของการอนุรักษ์ป่า โดยฝีมือของนักอนุรักษ์ที่หวังจะถางป่าจนเหี้ยนเพื่อเอาที่ดินมาสร้างหมู่บ้าน แต่ก่อนจะได้ทำแบบนั้น พวกแม่งต้องข้ามศพบรรดาเจ้าถิ่นให้ได้ซะก่อน ซึ่งสัตว์ป่าในหนังเรื่องนี้สามารถฆ่าคุณได้แบบไม่ลังเล ถ้าคุณเผลอไปทำให้พวกมันไม่พอใจ เพราะขนาดแค่โยนซิก้าลงจากรถแค่อันเดียว กรรมยังตามสนองคืนเจ้าของมันตรงนั้นเลย เพราะแค่เก็บกวาดเฉยๆอาจไม่พอสำหรับคนมักง่าย ต้องทำให้มันรู้ว่าวิธีลดมลพิษที่แท้จริงมันเป็นยังไง เกมอาจเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เป้าหมายเคลื่อนที่มาด้วยความเร็วสูง ล็อกเป้าพร้อมโจมตี บรรจุกระสุนเข้ารังเพลิง กั้นหายใจ และไปคุยกับรากมะม่วงให้สนุกนะ นี่มันยังแค่เริ่มต้น เพราะคนต่อไปที่ต้องมารับกรรมจากสัตว์โลกขนปุยที่จ้องจะเอาชีวิตผู้บุกรุกก็คือ พระเอกของเรา แดน เขาคือนายหน้าคุมงานก่อสร้างที่ต้องมารับงานสร้างหมู่บ้านในป่า ซึ่งด้วยความที่หมู่บ้านมันต้องใช้เวลาสร้างเป็นปี นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้แดนต้องพาลูกเมียย้ายมาอยู่ด้วย เพื่อที่เขาจะได้ทำงานสะดวก และเหตุการณ์ที่จะเป็นตัวจุดชนวนให้แดนเป็นผู้เคราะห์ร้ายคนต่อไปก็คือ เขาดันไปเปิดน้ำเพื่อไล่กระรอกตัวหนึ่งที่มากินเบอร์รี่หน้าบ้านเขา โดยที่แดนเองไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังจะเจอกับอะไร เพราะหลังจากที่กระรอกตัวนั้นโดนแกล้งโดยผู้บุกรุก มันก็รีบบึ่งมาฟ้องลูกพี่ว่ามีคนแกล้งหนู และเมื่อสมาชิกในป่ามีปัญหา ก็เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านที่ต้องไปดูด้วยตัวเองว่าใครทำลูกบ้านกู และพอรู้ตัวการ ลูกพี่ก็ใช้จังหวะที่แดนเผลอในการเข้าไปแอบในตะกร้าหลังรถ โดยมีเป้าหมายคือ สืบข้อมูลว่าไอ้นี่มันเป็นใครและมันคิดจะทำอะไร แดนผู้ไม่รู้อีโหนอีเหน่ก็ขับรถออกจากบ้านแบบไม่รู้สึกรู้สา ซึ่งระหว่างทาง ลูกน้องเขาก็โทรมาแจ้งปัญหาเรื่องเขื่อนบีเวอร์ที่ปิดกั้นทางน้ำ ซึ่งมันทำให้พวกเขาทำงานลำบาก ถ้าจะรื้อออกงบที่ต้องใช้มันจะเกิน เพราะงั้นระเบิดทิ้งเลยดีไหม เสียงจากโทรศัพท์นั่นมันดังพอจะเข้าไปในรูหูของลูกพี่ที่แอบอยู่ และพอลูกพี่รู้ว่าไอ้นี่มันกำลังจะระเบิดเขื่อนบีเวอร์ ถึงกับปรี๊ดแตกคิ้วขมวดควันออกหูเหมือนจะบอกเป็นนัยยะว่าเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ ยังไม่หมดนะ เพราะแดนเองก็ตั้งใจจะขับรถมาหาเจ้านายเพื่อรายงานความคืบหน้าของงาน แต่พอเขามาถึงและได้คุยกับเจ้านาย เขาก็เจอเซอร์ไพรส์เมื่อได้รู้ความจริงที่ว่าไองานที่เขากำลังทำอยู่ตอนเนี้ยมันยังไม่ใช่ทั้งหมด เพราะนี่มันแค่เฟสหนึ่ง มันยังมีเฟสสองเฟสสามอีก และพอเอาทุกเฟสมารวมกัน นั่นสรุปได้ว่าพวกเขาวางแผนจะถางแม่งหมดป่าเลย ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยลูกพี่รับรู้หมดทุกคำ ซึ่งมันก็จะย้อนกลับไปในเหตุการณ์ตอนต้นเรื่อง ตอนที่พี่คนนี้โดนผลักตกเหวอะเพราะเขาควรจะเป็นคนที่มารับช่วงต่อจากแดนเมื่อครบหนึ่งปี แต่เมื่อเขาไม่อยู่แล้ว ภาระเลยมาตกที่แดน เพราะแดนต้องคุมงานเฟสสองตลอดสี่ปีข้างหน้า สี่ปี ปัญหาคือแดนตกลงกับลูกเมียไว้แล้วว่าจะอยู่แค่ปีเดียว แต่นั่นมันก่อนจะเกิดเหตุการณ์ซิก้าพาซวย เพราะงั้นตอนเนี้ยแดนมีอยู่สองทางเลือก ทำหรือไม่ทำ ถ้าทำเขาจะได้รับเงินเดือนสองเท่า ถ้าไม่ทำก็ออกไปซะ ให้เวลาตัดสินใจสิบวิ แดนผู้กำลังสับสนระหว่างเรื่องงานกับเรื่องทางบ้านเกิดอาการกดดันอย่างหนัก ถ้าเขารับแล้วจะไปบอกเมียยังไง แต่ถ้าเขาไม่รับเขาก็จะเสียโอกาสที่ไม่ได้หากันง่ายๆในชีวิต นาฬิกาเดินหน้าไม่อาจย้อนกลับ แดนผู้รักครอบครัวจึงตัดสินใจ
ได้ครับ ผมผมทำครับ
โอ้จบแล้ว ไอเราก็อุตส่าห์ใช้วาทศิลป์บิ้วอารมณ์ให้พระเอกดูเป็นคนรักธรรมชาติ ที่ไหนได้ รักสีเขียวนี่หว่า ไม่ใช่สีเขียวของต้นไม้นะ สีเขียวของกระดาษชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเงิน และแดนก็บอกลาเจ้านายด้วยความกังวลว่าจะไปคุยกับลูกเมียยังไง กลับบ้านไปก็คือทะเลาะกันแบบไม่ต้องสงสัย เพราะแม่งเล่นตัดสินใจอะไรไม่ปรึกษาลูกเมียสักคำ ซึ่งในขณะเดียวกันได้เวลาลูกพี่เรียกประชุม นี่คือหน้าตาของคนที่จะเข้ามาทำลายป่าซึ่งคือบ้านของพวกมัน อ่ะ เผื่อนึกภาพไม่ออกมีบัตรให้ดู ถึงสัตว์ป่ามันจะพูดไม่ได้ แต่ถ้ามึงคิดจะมาทำบ้านเขาชิบหาย มึงก็ต้องชิบหายเหมือนกัน และแล้วชีวิตประจำวันของแดนก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะหลังจากนี้ไปเขาต้องเจอกับมหากรรมรับน้อง โดยมีสาเหตุมาจากน้องๆทั้งหลายที่วางแผนจะทำให้แดนกลายเป็นคนที่ซวยที่สุดในป่า ซึ่งผมจะไม่บรรยายให้มากความในเมื่อมันสามารถอธิบายด้วยภาพได้ แต่สิ่งที่แดนกำลังจะได้เจอต่อไปเนี่ยไม่สามารถอธิบายด้วยภาพได้ เพราะมันเกือบจะพรากชีวิตเขาไปซะแล้ว เพราะในจังหวะที่แดนกำลังคุยโทรศัพท์กับเจ้านายอยู่บนรถ เขาก็ต้องเหยียบเบรกกระทันหัน เมื่อได้เห็นผู้มีอำนาจสูงสุดในป่ามายืนขวางอยู่ตรงหน้า ขวางแบบไม่ยอมไปไหน โบกมือไล่ก็แล้ว บีบแตรไล่ก็แล้ว แดนเลยตัดสินใจถอยรถกลับไป เพื่อจะพุ่งชนแบบไม่สนตัวอะไร เพราะลูกพี่วอนเขาเอง โดยที่เขาเองก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังจะโดนอะไร เพราะในจังหวะที่เขาเหยียบคันเร่งหน่วยซุ่มยิงก็เหนี่ยวไกให้ก้อนหินลูกเท่าบ้านกลิ้งลงเนินมาด้วยความเร็วที่มากพอจะบดขยี้แดนให้แหลกคาถนน เขาเหยียบเบรกด้วยความตกใจสุดขีด และไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเบรกทัน นี่กะเอาให้ตายกันเลยเหรอ เขาสบสายตากับลูกพี่ที่มองเขาด้วยสายตาอาฆาตหวังจะเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นผีเฝ้าถนน แต่ช่างแม่งลูกพี่ก่อน เจ้านายสำคัญกว่า เจ้านายสายหลุดไปแล้วนะ และแดนก็โดนส่งท้ายด้วยเรื่องไม่คาดฝันที่ใครเห็นก็ว่าตาย แต่เขาไม่ตาย เขาเดินกลับบ้านมาในสภาพเนี้ย รถยังอยู่ดีไม่ได้ตกเหวตาม แต่คำถามคือมึงรอดมาได้ยังไง สภาพแม่งไม่ควรจะลืมตาได้ด้วยซ้ำอะแต่ก็ยังจะสนเรื่องงาน และก็อย่าคิดว่ามันจะจบง่ายๆ กลางคืนลูกพี่ก็ไม่หวั่น คืนนั้นแดนไม่เป็นอันได้หลับ เพราะลูกพี่ส่งนกมาเคาะหน้าต่างเพื่อให้แดนตื่น ตื่นแล้ว ตื่นเล่า ตื่นจนรำคาญ และเมื่อความอดทนของแดนมาถึงขีดสุด จากคนทำงานก็สามารถเปลี่ยนเป็นคนบ้าได้ คนหาอะไรขึ้นไปไล่นกบนหลังคาตอนกลางคืน หลังคาแม่งก็ลื่นไอ้เหี้ยบทมันจะซวยมันก็ต้องซวยให้สุดจริงๆเว้ย ไม่ต้องนอนมันละเตียงอะลงไปนอนข้างล่างดีกว่า เช้าวันต่อมา แม่ครับ ทราบแล้วเปลี่ยน เจอซากแล้วครับ จริงๆพี่แกเกือบโดนเมียสั่งให้หยุดงานแล้วนะแต่คนห่วงงานยังไงยังไงมันก็คิดแต่เรื่องงานเจ้านายอุตส่าห์บินออกนอกเส้นทางมาหาก็ต้องห่วงเจ้านายแดนย้ายร่างอันเหี่ยวเฉาเดินเข้าไปในบ้านและมุมกล้องก็เผยให้เห็นถึงสัญญาณแห่งความชิบหาย ซึ่งสิ่งที่แดนกำลังจะโดนต่อไปเนี่ยคือสิ่งที่สามารถจบชีวิตมนุษย์คนหนึ่งได้แบบสบายๆเพราะมันมาในรูปแบบของอาวุธชีวภาพส่งตรงจากธรรมชาติซึ่งเราก็น่าจะรู้จักกับมันในชื่อสกัง พวกมันแอบเข้าไปในรถของแดนในจังหวะที่เขาเผลอแม่งเดินเรียงแถวขึ้นไปแบบโคตรเป็นระเบียบและพอแดนขึ้นรถไป จ๊ะเอ๋ อาฮ่ามีเรื่องแล้ว เป็นเรื่องจริงกูว่าตายเหอะ ยังไม่จบนะพวกแม่งกะเอาให้เสียงานเสียการไปข้างหนึ่งเลยเพราะในเมื่อเสื้อผ้าชุดเก่าของแดนโดนสกังฉี่ใส่เรียบร้อยแดนก็ต้องมาอาบน้ำล้างกลิ่นและเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่แต่เสื้อที่เตรียมไว้จะใส่ไปหาเจ้านายโดนขโมยยกตู้เหลือแต่ชุดอะไรก็ไม่รู้ที่ชายแท้มีลูกมีเมียไม่ควรจะใส่ไปให้ใครเห็นแต่ลูกน้องเห็นครับจะเดินหลบก็หลบให้มันเนียนๆหน่อยล่มปิดหน้าแต่ตาเห็นตูดรถอยู่นี่ครับจะเดินไปไหนแหมอุตส่าห์ล้างให้และแดนก็ได้มาหาเจ้านายในสภาพเตรียมตัวตกงานเขาก็เลยขอโทรคุยดีกว่าเจ้านายยังคุยด้วยก็ดีขนาดไหนล่ะ งานถัดไปของแดนจะเริ่มในอีกสิบวันเพราะพวกนายทุนกำลังจะมาที่นี่พวกเขาต้องแสดงให้เห็นว่าที่นี่มันพิเศษขนาดไหนซึ่งมันก็คือจังหวะที่เหมาะมากเพราะในหมู่บ้านกำลังจะมีการจัดงานเทศกาลรักป่าซึ่งแม่งานก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากเมียของแดนเนี่ยแหละแดนก็เลยเสนอเจ้านายว่าเราเป็นสปอนเซอร์จัดงานเทศกาลรักป่าได้และแดนก็ต้องวางสายเมื่อเจอกับ
ครับ เฮ้ยเกลียดมึง
เช้าวันต่อมาเมียแดนตื่นลืมตาขึ้นมาและพบว่าผัวเขาได้เปลี่ยนสนามหน้าบ้านให้กลายเป็นพื้นที่สังหารเป็นที่เรียบร้อยเธอพยายามถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งเอาตรงๆให้บอกยังไงอะโดนแรคคูนส่งลูกน้องมารังควานเหรอรู้ไหมครับว่าถ้าแดนบอกแบบนั้นมันจะเป็นยังไง ไปหาจิตแพทย์ไงมันยังจะมีที่ไหนให้ไปอีกอะซึ่งเอาจริงผมคนหนึ่งอะที่ไม่คิดว่าจิตแพทย์จะช่วยได้แต่อย่างน้อยหมอก็ไม่ได้แอบเข้ามาในรถแดนและทำทุกอย่างพังสายไฟกระจกข้างที่ปัดน้ำฝนมึงเตรียมตัวซื้อรถใหม่ได้เลยแดน เออหมอครับผมไม่รู้นะครับว่าหมอจบจิตแพทย์มาจากไหนหมออาจจะช่วยผมได้แต่หมอช่วยรถผมไม่ได้ครับ ตัดมาที่บ้านกันบ้างได้เวลาพักสมองเพราะคราวเนี้ยไม่ใช่ซีนของแดนแต่เป็นของไทเลอร์ลูกชายแดนสุดหล่อที่บังเอิญเจอกับสาวสวยคนหนึ่งในห้องสมุดโรงเรียนโดยบังเอิญเธอคนนี้ชื่อแอมเบอร์เจอกันครั้งเดียวชวนมาบ้านเลยมาหมดเวลาพักสมองเพราะอยู่ๆเมียแดนก็ได้ยินเสียงคนงานเรียกมาจากข้างนอกทั้งสามก็เลยพากันออกมาดูและเนี่ยคือสภาพของคุณพ่อผู้ซึ่งเพิ่งจะโดนแรคคูนฆ่าไปกินในน้ำเขาเดินเข้าบ้านไปพร้อมสภาพจิตใจที่ไม่สนอะไรทั้งนั้นคนที่เชื่อในสิ่งที่เขาเห็นก็มีแค่เขาคนเดียวเพราะงั้นถ้าอยากให้เรื่องทุกอย่างมันจบเขาก็ต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองแต่ในคืนนั้นเองถึงเวลาที่แดนต้องรู้อะไรบางอย่างซึ่งบางอย่างที่ว่านั่นอยู่ในหนังสือนิทานพื้นบ้านและคนที่เอามาให้แดนอ่านก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากลูกชายของแดนเองซึ่งเนื้อหาที่บอกไว้ในหนังสือคือแดนไม่ใช่คนแรกที่พยายามก่อตั้งชุมชนที่นี่ เมื่อ เก้าพัน ปีก่อนคริสตกาลเคยมีคนมาตั้งรกรากที่นี่ เขาหายตัวไปแบบไร้ร่องรอย หลายคนในประวัติศาสตร์เคยลองและล้มเหลว ทั้งคนนู้น คนนี้ คนนั้น ซึ่งตอนเนี้ยแดนกำลังก่อสร้างในพื้นที่อนุรักษ์ และสัตว์พวกนั้นก็ตั้งใจจะแก้แค้น ซึ่งการแก้แค้นที่ว่าก็มาในรูปแบบของสิ่งที่แดนต้องเจอนั่นแหละ และในคืนนั้นเอง เหยื่อตัวแรกก็ติดกับดัก แดนรีบออกจากบ้านมาเช็คให้แน่ใจว่ามันคือเหยื่อจริงๆ แต่ไม่ใช่ครับ นี่มันตุ๊กตา และตุ๊กตามันมาพร้อมกับตัวอะไรไม่รู้ตาสีเหลืองๆแอบอยู่ในพุ่มไม้ มันควรจะเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมี แต่มันคือหมีครับ เจอแบบนี้ก็วิ่งสิครับ แดนรีบวิ่งเข้าส้วมโดยหวังว่าเขาจะรอดจากการโดนฉีกเนื้อ แต่เขาคิดผิด คือเขาไม่ได้โดนฉีกเนื้อนะ แต่ด้วยความที่หมีมันแรงเยอะพอจะกลิ้งส้วมเป็นลูกบอล มันก็เลยทำให้แดนเข้าสู่จุดกึ่งกลางระหว่างความเป็นกับความตาย และในความเป็นจริงถึงหมีมันจะปีนต้นไม้ได้ แต่มันก็ไม่ควรจะยกส้วมเคลื่อนที่ขึ้นไปไว้บนต้นไม้ได้ใช่ไหมครับ และนี่คือสภาพของส้วมในเช้าวันต่อมา ลูกน้องพากันหิ้วแดนออกจากส้วมในสภาพเปียกทั้งตัว ซึ่งในจังหวะนั้นเอง แดนเหลือบไปเห็นลูกพี่ตัวเดียวตัวเดิมที่ยืนดูผลงานอยู่ห่างๆ จะด้วยความแค้นส่วนตัวหรืออะไรก็ช่าง ทำให้แดนรีบวิ่งขึ้นรถและขับเข้าป่าเพื่อหวังจะปลิดชีพสัตว์หน้าขนที่ทำให้เขาเกือบตาย และในจังหวะนี้เอง แดนผู้แต่งองค์ทรงเครื่องครบมือ ก็ได้ตาต่อตาฟันต่อฟันกับปรปักษ์ตัวฉกาจที่มาในคราบของแรคคูน เข้ามาพร้อมหน้าไม้นายพรานและเครื่องแบบเหมือนจะคอสเพย์เป็นแลมโบ้ แต่ก็อย่างว่าแหละ แดนไม่กล้าฆ่าแรคคูนหรอกครับ เขาไม่ใช่ฆาตกร เขาทำไม่ได้ แต่ไอ้นี่มันทำได้ และเราก็ได้เห็นสงครามระหว่างคนกับตุ๊กตาแรคคูน หนังเกรดบีก็เงี้ย ต้องเข้าใจและยอมรับว่างบประมาณเขาอาจจะไม่ได้เยอะถึงขั้นทำ ซี จี ไอ้นี่ก็ห้าวจังเลย เจอกระสุนยาสลบเข้าไปสักนัดหนึ่งนี้จะได้หายห้าว กระสุนนั่นมาจากปืนของวิลสัน เจ้าหน้าที่ป่าไม้ผู้ซึ่งตามแดนมาเพราะแดนเอารถเขามาขับ และเมื่อแดนได้เห็นปืนกระบอกนั้น เขาก็ไม่ลังเลที่จะถามวิลสันว่า คุณมีแบบนี้อีกกี่กระบอก ถามทำไม เพราะตอนเนี้ยมันคงได้เวลาเก็บและกวาด เพราะในเมื่อปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติแล้วอยู่ไม่สุข เขาก็คงต้องใช้ไม้แข็ง โดยการจับผู้แม่งขังกรงให้หมดป่า แต่ถ้าว่านั่นไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ดีสักเท่าไหร่นัก ซึ่งการที่แดนทำแบบเนี้ยมันก็นำมาสู่ความขัดแย้งระหว่างไทเลอร์กับแอมเบอร์ เพราะในจังหวะที่ทั้งคู่กำลังวิ่งออกกำลังกายในป่า พวกเขาก็ได้เห็นสิ่งที่แดนทำ ซึ่งนั่นมันทำให้แอมเบอร์ไม่พอใจสุดๆ เธอรู้ว่าทั้งหมดนี้คือฝีมือของแดน และเธอก็คิดว่าไทเลอร์รู้เรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ไม่ครับ ไทเลอร์ไม่รู้ แต่ไอความไม่รู้นั่นมันก็ไม่ได้ช่วยลดความไม่พอใจของเธออยู่ดี และเธอก็เดินหนีไทเลอร์ไปเลย ทิ้งให้ไทเลอร์ต้องพูดประชดออกมาว่าขอบคุณพ่อ ตอนนี้คือสถานการณ์ทุกอย่างสวนทางกับที่แดนเคยบอกกับลูกเมียไว้ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันคืองาน ไทเลอร์เดินเข้าบ้านมาพูดกับแดนด้วยความไม่พอใจว่าเขาทำงานในบริษัทเน้นอนุรักษ์ แต่กลับเซ็นคำสั่งให้จับพวกสัตว์ขังกรง นี่มันหน้าไหว้หลังหลอกชัดๆ แดนเองก็เถียงไม่ออกครับ เพราะมันคือเรื่องจริง และเขาก็รู้สึกไม่ดีที่ลูกชายพูดแบบนั้นกับเขาด้วย มันก็เลยนำพาให้เขาเดินมาที่กรงสัตว์เพื่อทบทวนตัวเอง เขาบอกพวกมันว่าตอนนี้ทั้งลูกเมียต่างหันหลังให้เขาหมดเลย และคูนที่อยู่ในกรงมองหน้าเขา มันสบตาเขาเหมือนจะบอกว่าแล้วรู้อะไรไหมแดน พวกสัตว์ก็มีครอบครัว และที่พวกมันทำแบบนั้นทั้งหมดก็เพื่อปกป้องครอบครัว แดนมองเข้าไปในสายตาของแรคคูน ถึงมันจะโหดร้ายกับเขามาตั้งแต่ต้นเรื่อง แต่เจตนาของมันก็ไม่มีอะไรนอกจากปกป้องสิ่งที่มันรัก แววตาของแดนที่เคยมีแต่ความเครียดแค้น แปรเปลี่ยนเป็นความเห็นอกเห็นใจ และมันก็ค่อยๆเปลี่ยนความคิดเขา ตัดมาทางฝั่งของงานเทศกาลรักป่า ทั้งแดนทั้งเจ้านายและนายทุนได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อย แต่ด้วยความที่สปอนเซอร์ของงานเนี้ยคือไลน์แมนซึ่งเป็นเจ้านายของแดน นั่นก็หมายความว่างานเนี้ยได้สปอนเซอร์จากคนที่หวังจะถางป่า ซึ่งแอมเบอร์รู้เรื่องนี้ดี เธอก็เลยเป็นคนเดียวที่ตัดสินใจหยิบโทรโข่งขึ้นมาเพื่อใช้ประท้วงให้หยุดแผนพัฒนาพื้นที่เพื่อสงวนป่าไว้ ซึ่งสิ่งที่เธอทำมันดังพอจะเรียกไทเลอร์ให้มาหาเธอ มาหาด้วยท่าทางเหมือนจะห้ามนะ แต่สิ่งที่เขาบอกกับเธอคือ ไหนๆจะทำทั้งทีก็ทำให้มันถูกเรื่องสิ ซึ่งใช่ครับ เขาจะช่วยเธอ และทั้งคู่ก็พากันมาหาแดนเพื่อบอกว่าสัตว์พวกนั้นต้องถูกฆ่าแน่ ไลน์แมนก็เลยสวนกลับไปว่าพวกเราไม่ฆ่าสัตว์ แค่ย้ายถิ่นฐานพวกมันเฉยๆ เพราะสัตว์ยิ่งน้อย ปัญหาก็ยิ่งน้อย ซึ่งนั่นคือสิ่งที่แดนไม่เคยรู้มาก่อน เพราะตามแผนเดิมคือเขาตั้งใจจะปล่อยพวกสัตว์เมื่อเขาทำงานเสร็จ พอมารู้แบบนี้ปุ๊บ เขาเลยตัดสินใจเดินมาที่กรงของพวกสัตว์ และทำการปล่อยสัตว์ทุกตัวที่ถูกขังอยู่ในกรงให้เป็นอิสระ และพอพวกมันได้เป็นอิสระ ก็ถึงเวลาก่อสงคราม กูนึกว่าละครสัตว์โรลเพลย์แม่งวางแผนเป็นเรื่องเป็นราวอย่างกับคน และเมื่อแดนตัดสินใจทำแบบนั้น ก็ถึงเวลาที่เขาจะย้ายข้าง พร้อมออกมาแฉว่าไลน์แมนเป็นพวกลวงโลก เขาไม่ได้เป็นห่วงสิ่งแวดล้อม ไม่ได้เป็นมิตรเลยด้วยซ้ำ ซึ่งนี่คือโอกาสที่เขาจะได้ประกาศต่อหน้าชาวบ้านว่า ผมบังคับลูกเมียให้ย้ายมาที่นี่ อ้างว่าเพื่ออากาศบริสุทธิ์ เพื่อชีวิตที่ดีสำหรับพวกเขา แต่ความจริง ผมแค่พยายามทำให้อาชีพของผมก้าวหน้าเท่านั้น ผมมานี่เพราะผมคิดว่าผมกำลังจะมาสร้างชุมชนใหม่ แต่ความจริงคือ ผมมาปล้นมันต่างหาก และผมขอโทษ แล้วถ้าเกิดว่าผมจะบอกพวกคุณว่าผมกำลังจะทุ่มเงินร้อยล้านเหรียญเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของท้องถิ่นนี่ล่ะ ชาวบ้านเฮกันยกใหญ่ และแล้วก็ถึงเวลาที่นายทุนต้องเซ็นสัญญา แต่ช้าไป สัญญาโดนนกขี้ใส่ นายทุนเซ็นไม่ลง ทุกคนในงานพร้อมใจกันหันหลังเพราะรับรู้ได้ถึงพลังงานบางอย่างที่เคลื่อนที่มาด้วยความเร็วสูง และสิ่งที่พุ่งตรงเข้ามาก็คือ ยานเกราะหนักสองตันพร้อมทหารหนึ่งกองพันที่พร้อมรบเพื่อทวงคืนบ้านเกิด จริงๆก็ไม่ใช่ยานเกราะหรอก ผมพูดให้มันดูเท่ไปงั้นแหละ ทหารบกกำลังมา ทหารอากาศเริ่มโจมตี ปูพรมระเบิดขี้มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ทหารบกพร้อมได้เวลาเปิดศึก สัญญาที่วางอยู่บนโต๊ะถูกขโมยไปทั้งที่ยังไม่ได้เซ็น และมันคือเอกสารสำคัญ ไลน์แมนพยายามวิ่งตามแล้ว แต่วิ่งไม่ทันเพราะมันวุ่นวาย และในจังหวะนั้นเอง เขาเหลือบไปเห็นนายพล ผู้ซึ่งคอยสั่งการสัตว์ทุกตัวและโป๊ะเชะ ปืนเต็มหลังรถ เขาหยิบมันขึ้นมาและส่งท้ายด้วยคำว่าลาก่อนแรคคูน แต่เขาก็โดนขวางโดยแดนทำเอามือลั่น พลาดยิงยาสลบโดนนายทุน ผู้กำลังจะฉีกสัญญา ชาวบ้านทุกคนพากันวิ่งออกจากงาน และอาจเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเขาจะมาเหยียบที่นี่ เจออะไรแบบนี้ผมคงหลอนจนวันตายอะไลน์แมนถึงกับจับมือบังคับให้นายทุนที่สลบไปแล้วเซ็นสัญญา ได้ลายเซ็นปุ๊บ มึงจะไปตายที่ไหนก็ไป คิดว่ามันจะง่ายแบบนั้นเลยเหรอเพราะคนรักป่า นักอนุรักษ์จอมปลอมต้องโดนอะไรวะ หนีสิวะ จะรอให้โดนยำโดยกองทัพ ซี จี หรือไง หนีก็ตามได้ แล้วคุณไลน์แมนก็โดนหมีขับรถกอล์ฟลากเข้าไปในป่า เมื่อตัวการทำลายป่าโดนป่าสู้กลับ ก็ถึงเวลาที่แดนจะได้ขอโทษลูกเมียสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้เขาสับสนว่าอะไรควรจะมาก่อน แต่ตอนเนี้ยเขาคิดได้แล้ว และเมื่อเขาคิดได้ ในเวลาต่อมา พื้นที่ในละแวกนั้นก็กลายเป็นเขตป่าคุ้มครอง โดยคำสั่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ แดน แซนเดอร์ และนี่ก็คือตอนจบของพ่อหนุ่มผู้รักป่า กับสัตว์ป่าที่ไม่รัก เอ่อ ไม่รักอะไร ไปเติมกันเอาเอง สวัสดีครับ